สวัสดีครับผมสิทธิชัยเลิศลัญจกรนะฮะอยู่บริษัทอินเตอร์เซรามิกนะฮะ ทำเกี่ยวพวกเซรามิกสุขภัณฑ์นะฮะเป็น ผู้แทนจำหน่ายส่งขายส่งและปลีกนะครับ เซรามิกที่ขายอยู่ก็ยี่ห้อโซซุโก้ แล้วก็คัมบาน่า ส่วนสุขภัณฑ์นี่ก็มีพวกอเมริกันสแตนดาร์ดกลัด แชมเปี้ยนนะฮะแล้วก็ กระเบื้องยางก็มีไดโนเฟกนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นอุปกรณ์ก็เกี่ยวพวกก๊อก น้ำ พวกกระจกพวกหิ้งพวกซิงค์ต่างๆนะฮะมัน ซิงค์ยี่ห้อสวิตโฮมนะครับ ถ้า โครงการที่สนใจก็เป็นพวกผู้รับเหมาก่อสร้างหมู่บ้านอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 024349293 ถึง 7 นะครับ โอเคครับ